Checking microphone สวัสดีเหล่า artist ทั้งหลายนะครับ ผม LIL CNP จากช่อง HALLHOT วันนี้ขี้เกียจทำ beat ก็เลยจะมาทำคลิปนะครับ ลองทำคลิปดู พอดีมีคนทักมาถามว่า beat เนี้ยมัน beat มันคีย์อะไร บาง beat บอกคีย์บาง beat ทำไมไม่บอกคีย์ก็เดี๋ยววันนี้จะมาบอกวิธีการที่คุณหาคีย์ได้ด้วยตัวเองนะครับ ก็ที่จริงทำไมถึงไม่บอกคีย์ทำไมถึงผมถึงไม่รู้ เพราะว่าแต่ละ beat เนี่ยมันมีองค์ประกอบหลายอย่างนะครับ อันนี้คือถ้าเกิดว่ามีคอร์ดตามนี้บอกได้เลยว่าเป็นคีย์ D เพราะว่ามันเริ่มจากคอร์ด D นะครับ แต่ beat เนี่ยมันไม่ได้จบแค่นี้ มันมีเมโลดี้ผมอาจจะใส่ไปอีกคอร์ดหนึ่งอาจจะใส่เบสไปอีกคอร์ดหนึ่งหรือว่าพวก SOS พวกกลองพวกนี้มันก็มีคีย์ของมันนะครับ ผมก็เลยไม่กล้าฟันธงว่า beat โดยรวมอะโดยรวมของ beat นี้นะมันคือคีย์อะไร ผมก็เลยไม่ได้ใส่ไปใต้ description นะครับ บาง beat ก็ไม่ได้ใส่ว่าคีย์อะไร ก็วันนี้ผมจะมาบอกก็คือคุณนะสามารถหาคีย์เองได้ด้วยตัวเองนะครับ ไม่ต้องติดตั้งโปรแกรม ไม่ต้องโหลดแอป ขั้นแรกก็คือโหลด beat ก่อน
15 กรกฎาคมนี้ 6 โมงเย็นพบกับ
สมมติว่า อยากได้ beat นี้
เปาปวลีพรพิมลใน Shopee มิด
สมมติว่าอยากได้ beat นี้ก็เข้าไปโหลดเลย ลิงก์ใต้คลิป มันก็จะเด้งมาที่หน้า BeatStars ก็กดตรงนี้นะครับ ฟรีดาวน์โหลดปึ๊บโอเค ก็หลังจากที่โหลดมาแล้วเราก็เข้าไปที่ Google นะครับ พิมพ์คำว่า beat to key beat to key นะครับ เข้าไปอันแรกเลย แล้วกดที่ select file กดที่ beat ของเราที่โหลดมา มันก็จะประมวลผลนะครับ จะบอกคีย์แล้วก็บอก BPM ด้วยนะครับ BPM ก็คือความเร็วของ beat ก็ beat นี้ที่เราโหลดมาเป็นคีย์ B major แล้วก็ความเร็วที่ 80 BPM นะครับ เราก็อยากรู้ว่ามันจริงหรือเปล่า แล้วก็ดึงลงมาที่ FL ของเรา โอเค ก็บอกว่า 80 BPM มันอาจจะเหลื่อมๆนิดนึง ก็มาดูที่หัวมันนะครับ มันอาจจะมี เปล่าๆ แบบนี้ก็ตัดมันออก มันจะได้ตรง โอเค ตรงแล้วครับ 80 BPM ถ้าเราอยากรู้ว่ามัน ใช่คอร์ด B major หรือเปล่า ก็ลองอัดเสียงดู ลองตั้ง Auto-Tune เป็นคีย์เดียวกันกับบีทนะครับ B major โอเคนะครับ ก็ ลองอัดเสียงร้องดู ว่ามันจะเข้ากับบีทหรือเปล่า เส้นทางที่เลือกเดิน หลายครั้งเผชิญความผิดหวัง เจ็บเท่าไรก็ไม่ยอม ไม่บั่นทอนหรอกความหวัง อุปสรรคฉันไม่กลัว สู้ต่อไปอย่ากลับหลัง เอ้ย เอ้ย มันก็มีอยู่บางครั้งที่ประกาศตีนทิพถ้ามึงจะชากให้กูเป็นกูก็จะจับซีนฉีกถ้ามันยังไม่ถึงยอดเขากูก็จะปีนอีกแต่ถ้ามึงจะนอนขวางทางมึงก็เอาตีนหลีกเอ้ย กูจะฟังเพลงอยู่ใต้ดินถ้ามึงแต่จะฟังมึงก็ได้ยินมึงกับอาหารที่ก็คอยชิมกูฟีกับบิวฟรีสไตล์เอ้ย เอ้ยเอ้ย โอเคครับผมก็ลองมั่วๆไป ก็ลองฟังดูมันเข้าหรือเปล่า เส้นทางที่เลือกเดิน หลายครั้งเผชิญความผิดหวัง เจ็บเท่าไรก็ไม่ยอม ไม่บั่นทอนหรอกความหวัง อุปสรรคฉันไม่กลัว สู้ต่อไปอย่ากลับหลัง เอ้ย เอ๊ะ มันก็มีอยู่บางครั้งที่ประกาศตีนทิพถ้ามึงจะชากให้กูเป็นกูก็จะจับซีนฉีกถ้ามันยังไม่ถึงยอดเขากูก็จะปีนอีกแต่ถ้ามึงจะนอนขวางทางมึงก็เอาตีนหลีกเอ้ย กูยังฟังเพลงอยู่ใต้ดินถ้ามึงจะฟังมึงก็ได้ยินมึงกับอาหารที่กูคอยชิมกูฟีกับเบียร์ฟรีสไตล์เอ้ย เอ้ย โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ทุกคนก็สามารถหาคีย์เองได้ง่ายๆหลังจากนั้นก็อยู่ที่การ mix แล้วแหละ ขอให้ทุกคนสู้เต็มที่ ตั้งใจทำเพลง นะครับบ๊ายบาย